มึงสิไปตีมันเด้อมันสิงบใส่หัวมัน เออ
โอ้ย
มุดสมยองพี่นะอังขอบังเน่ป้อทุ
โอ้ย
เอาใจมาพี่มาพี่มาพี่มานั่งอยู่พี่ไว้
เบิ่งก่อนนี่
มานั่งอยู่พี่ มาสบายดีเอฟซีไว้ไว้
เห็นอยู่บ่ล่ะ
มาสบายดี เอฟ ซี
มาสบายดีบ่ไป
เบิ่งก่อนนี่
สบายดีพี่น้อง มาพร้อมกับแจปลาแดกมื้อนี้แต่ว่ากินจนสิอิ่มเลย กูนั่งท้าเฮานี่ก็กินจนอิ่ม <laughs> ไปต่อยมาค้ามาอะไรน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาสิกินก่อนลงอันนั้นมัดเขาตอนแรก มื้อเช้านี้แม่นเฮาเกี่ยวเขา
ว่า
มึงสิเฮ็ดอิหยังกับของกู มาไว้มานั่งอยู่พี่ไว้ไว้
เบิ่ง
เห็น เอฟ ซี เด้อ
เบิ่งเบิ่งเฮ็ด เอฟ ซี เด้อเด้อ
มาพี่ลูกมาพี่
เอฟ ซี เบิ่งหานะสิเฮ็ดฮะ
มานี่มานี่มาไปให้
มากินนี่
เอฟ ซี เบิ่งหน้าแน่ฝ่าใช้เป็นอะไร
สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีเนี่ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีเบิ่ง
สบายดี
ไร
สบายดี
พี่น้อง
โอ้ย เฮาสิลงมัดเขายามแลงเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยอันมาขี้สมก่อนไป เอานี่ไปใส่เดือ โอ้ยเรือกระช่างแต่นะ ขี้สมอยู่นะพี่น้องเอ้ย
เอาไปเบิ่งแม่หน้าตาแก้ว
กิน กินแต่อยู่บ้านจนมาหอดหน้า นี่เจียวเจ้าสิเบิดกอยเจียวเต็มถ้วย
แซ่บแซ่บ
เสพคือคนกอย กินก่อนพี่น้อง
แซ่บจนขม
อืมเสียไปถาม
แม่ไป
แซ่บบ่
อืม มากินใหม่โดดนี่ หยั่วกันกินอีกแล้วพี่น้องพอดี
อันนี้นุ่งมัมมัม
น้องบ้านนี่ก็กินสมอยู่เจ็บท้อง
อันนี้นุ่งมัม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 
มัดเขาก็บ่ได้ เดี๋ยวกลัวเลย
นี่นี่นี่นุ่ง
วันนี้ก็สิ มีคนหน่อยกลัวแน่น้อยหนึ่ง
ผ่าไส้มานับนะพี่น้องเอามา
ย่างไกลไปไกลมา
ผ่าไส้ส่วนมันใหม่กับบ่มานับซ้ำ กินสมก่อนโอ้ยซอยอันบ่คักน้ำตะกี้นั่น พี่น้อง
อืม
มีตอนปลาแดกด้วยนะแต่เราจะไม่ได้สีกนะ
นี่แม่
ป้าผู้ตอนปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ไปกินเป็นหนาน
มาเด้อพี่น้อง
เบิ้งเบิ้ง
อืม สม
เอามาเกเนี่ย
เมปรุงลงก่อนหมู่ละ คืออย่างไงหัวนี่นะ
อืม จะหอยละ
จักมุกเลยวะ
อีหมานุ่งมัมมัมมัม
มาเด้อพี่น้องเด้อ เจียวปลาแดกตอนผู้ป้าเด้อ มันมีผักกระแยงเนาะ
นุ่งอ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำนี่นุ่งอ้ำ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 
ตอน
กินกับหมักเดือ มันจังผสม
ตอนป้าเอียงเนี่ย
ปลาเองวะมันเป็นคือปลาคือ
ปลาดุก
ปลาโกเออปลาโกด เออปลารส ผ่าใส่มานั่งพี่มาไป
เค็ม
มานั่งพี่ มาพี่มานั่งพี่นี่มานั่งเลย โอ้ มื้อนี้มีตัวป่วนมานำเนาะพี่น้องเอ้ย
เรือกลางมัน
บ่นั่งเฮากับพี่น้องจะอย่างง่ายเบิ่ง
ไงลงคลอง
อันนี้เป็นกล้องจุลประทานพี่น้อง ป้าถือที่เช้าตอนประเดี๋ยว
สิ่งเดียวข่อยสิ
ป้า
เป็นโนสีกับข้ามเขา
อืมเดี๋ยว หาลายเจ็ดสองเองนะพวกฮะ อืม
คือกินตอนตอนทำอิฐเนาะ
จม อือหือ แต่ยังไงลงก็ <laughs>
อืม
เกี่ยวเขาแล้วเพิ่นก็ปล่อยน้ำคลองมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นดูดน้ำขึ้นมาจาก แม่น้ำเซโดน เพิ่นก็ปล่อยมาเพื่อสิให้ชาวนาเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง นาอิหยังนานาแซงเขาเอิ้นเนาะ
หน้าแซงหน้าปัง
นาปัง
อะไรนะ
เลย เอามะเขือใส่ปอ ถั่วเจียวขวา
สมบ่
น่าจะแสบไปกินก็หมอ อืม ผักโคตรเบิ่ง สีก็ข้องเขาแล้ว
ถึงแม่ไหม
มันมาเป็นภาระจริงๆเลยอีปอบนี่
นั่งดีๆ นี่
แน่ตีนถือขี้ตม
นี่ละนั่งนี่ นั่งลง
ตีนถือขี้ตม
นั่งลง
เย่
นี่ถือขี้งัวจะมาจัก
อย่าเด้ ปันเมื่อจังละ
ใช่ ไปมัดเขาปะ ม่วนบ่ ม่วนบ่บอก เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี มามัดเขาซอยอันนั้นเช้าซุกแน่วะสิ โอ้ย
บอกบอกไว้ไว้บอกเพื่อน
บอกไว้ค่ะ
นั่งลงติล่ะบ่ให้เหยียบมันสิเปื้อน
เอาโมแทนที่จะเอามานั่งคนบาดีอ่ะปูอีปอบมึงเลยเนาะ บอกดิล่ะ เอฟ ซี มาเกี่ยวเขาซอยแน่บอกเบิ่ง โอ้ยอีตาลุ ไปทุกคนเราจะลงมือกันเลย เราจะไปมัดเข้า จากหน่อยเขาก็จะเจ็บท้อง <laughs> เพราะกินส้มหลายเกินไป เขาเขาเกี่ยวมาเสานี่นะพี่น้องเออ <laughs> ก็ได้หลบปากแตกเงาอันเขาอยากว่า อ้าวกินเนี่ยนี่เสียดายมันเปื่อยปะเนี่ย อื้อ ใบเอียงอะนะ
อืมใส่ถุงเสือบะอยู่มึงก็ได้
ใบเอียงทำไม
ผักกระโดน
กัดกดมันนะ กระแลบเน่า
ไหมไหม
ฮะ ขอเอากระเป๋าเงินไว้มันมาสิเสื่องของข้าพเจ้า
โอ้โห
อืม
คือแน่พวกนี้ของดิน
ฮะ
พออะไรมีของดิน
<laughs> แต่อย่าหัวอีฟ้าใส จะได้จะมาปัวจะออกมาเนาะ <laughs> กันดานมันเรือแต่หนามัน
กระแตบไผน่ะ หืม
ก็แต่พอยแล้วอาหารถือให้
มีเงินบ่ฮะ
มีบ่เงินใช้
มีบ่เงินเนี่ยฮะ
มีบ่มันเห็ดตาสิจ้าแม่
มีเงินอยู่บ่เนี่ยฮะ
กระเป๋ามาเห่านั่นแหละเนาะ
กระแตบมาเฮาบ่จัก
แตบมาเห่า อันนี้ตอกพี่เนาะ ตัดเป็นคือเด้พี่น้องเอ้ย ยูฮู อ๋อ มันโล่ง เออแม่มันมาอยู่หัว มันโล่งได้ จักสมุว่าสาวเขาขึ้นตอนสิบเอ็ดเนาะ เขาเกี่ยวช่วงเช้าเขาก็ประมาณสองชั่วโมงเนาะเขาผักเนาะ
เออ
สามเลยเว้ยสิบสองเออสองชั่วโมง เขากับผักประมาณสองชั่วโมงเนาะทุกคนแต่ก็ได้ลงมามัดเพราะว่าเขามันแห้งแต่ว่าถ้าช่วงหน้าฝน เขาเห็นหน้ายามหน้าฝนมันก็จะ แห้งสะกว่านี้เนาะ อันนี้มันจะแห้งไวเพราะว่ามันแดดทั้งแดดทั้งลม กับปังปุริเยะเลยพี่น้องเอ้ย
มันสุด มันสุดปัง ละ ไปใช้อ่ะ
เฮ็ดหน้ามาหลายปีเสือบ่เฮาก็ลองมัดเขาปีนี้ เสื้ออยู่ดอกเกี่ยวกับว่าติ
เชื่ออยู่
ปีกายนี่นะเออบางบางหน้าปีบ่เออบางหน้าแซงนี่แหละ ปกติแล้วสาวสุกสิฮุบฮุบใบให้พอยาลานมัดเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวสุกมัดบ่เป็น แต่ว่าปีนี้ก็ พอไหลอยู่ มันมืดไหมมันเห็นหน้าฉันอยู่ไหม โอ้ พลิกขางอะไรนี่ กูก็บ่อยู่หัวดอกพี่น้อง ลม นั่งถ่ายอยู่ห่มกับเมื่อยบ่เฮ้ย อ้าวมัดหน่อยปวดบัด ตายตาย เสียตายเสียหวย อันนี้จะเป็นข้าวที่เราเกี่ยวเมื่อเช้านี้นะท่านผู้เบิ่ง ลองดูกับเช้าเลย เจ็ดเจ็ด ออกยังหรอ ไม่รู้เลย หิวบ่ทันหอดมองคูโค ตอนนี้ <laughs> ท่านผู้ชม เอามัดแล้วเขาก็จะขนไปไว้นะ ขนถึงข้างหน้าไว้พี่น้องเอ้ย จะโขดหยาเลยพี่น้องมึงเนี่ย เห็นหมอหยาหยาๆ มีแต่หญ้าทั้งนั้น ผ้าใส่เอ้ยกินมะมี่ใส่ กินมะมี่ โอ้แกงหัว ผ้าใส่มาเป็นภาระพี่น้องเลยนางเอิญแม่วัดมือ คือน่าสมัยคือเศร้าหน้าเนาะอันนี้มา
จะว่าแม่นเช้าหยังเจ้า
สาวไร่สาวสวนท่านผู้ชม
เช้าพ้นไปเป็นชาวสวน
สาวพ้นอันนั้นเปลี่ยนจากสาวหน้าไปเป็นสาวสวนนะพี่น้อง สาวไร่ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องเอ๋ย โอ้ ย่างสิบอกห้อยได้ไหม อยู่ต้องมานี่ก็เอาอยู่แล้วเนาะ โคตรคนนั่งนี่นะพี่ โอ้ สีลมทับสั้นตาน้ำตก มาถือกันถือกันไปค้นซะ
บ่ได้กินน้ำอัน
เออ
ตั้งแต่อยู่
เออจะกินน้ำเนาะ คุณผู้ชมคะ รู้สึกว่า มันเหนื่อย <laughs> สามารถบ่เบิดทันดิ ยังอันหนึ่ง
ยาเลยไม่ห่อไปหมด
เออ
ห่อไปใช่ไหม
เนี่ยบ่สัวพี่น้องเอ้ย หนาซิว
เอ้า ทำไม
ฮะ เป็นหยัง ไปพี่น้องเอ้ย ค้นเขาย่างบัดนี้ ไล่แค่สามโคตรเท่านั้นแหละ ออกมาหานะฮะ ต่อค่ะ ไปกินน้ำก่อนปะ หอนแห้งพี่น้องเอ้ย เอาใหม่เด้อบอกใหม่ตัวบางอย่าง
ถ้าใส่ของเจ้า
ไหวเห็นแล้วเจ้าจะไปเอา
มันจะมา
บางที่สาวสุกลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ กะบางที่ก็ซองมือ ซองมือจังไหนมาตอบคอมเมนต์หั่นนะ สาวสุกก็บ่ว่างนะเว้ยบางทีก็ตัดคลิปตัวใหม่แต่เฮ็ดแนวใหม่นะทุกคน ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ ที่มาตอบคอมเมนต์ซะแต่ก็ตอบทุกคนเนาะเห็นคอมเมนต์บางบางเออแต่ว่าบางคอมเมนต์สาวสุกก็บ่เห็นหั่นนะ จังซี่นะทุกคน ขอบคุณขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่ว่าเมนให้กำลังใจเนาะ ภาษา
ใช่
จังได เป็นยังไง เหนื่อยไหม นางนั่งท่าเฮาแต่หึงแล้วนะท่านผู้ชมแล้วนางก็เฮ็ดกระเป๋าเฮาตกน้ำด้วย ทำไม
กู
ทำไม
กูเช็ดแล้ว
ฮะเสร็จกูเซ็ตแล้ว <laughs> กูเซ็ตแล้ว <laughs> เอาแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะไฮนี่เดี๋ยวเขาสิเขา อีกยังอีกหน่อยหนึ่งเนาะจะได้แล้ว
ไ
สู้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 ๆบอกมั้ง
ชูชู
สู้ๆนะ
ชูชูนะ
โอ้ แม่ยายปุง แม่ยายปุงเมื่อยแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่ได้ กินน้ำก่อนเอาถือให้หน่อยล่ะใช้ถือให้พี่น้องไอ้พอกระถือนั่นอยู่ลงน้ำ โอ้ยเมื่อยแห้ง นั่งไปดูนะ
โอ้ยน้ำแท่ง
ห้ามแท่ง
ตูดเลยแหละ
อีปี
ให้น้ำหยาหยก
เราตื่นก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าเรามีซุปเปอร์ฮีโร่มาช่วย
ว้าว
แต่แท้แต่แท้พอยายลานมาหมัดเขาซองหมัด
มาเลย
เพิ่นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นมาจากอิหยังยุโรป เพิ่นมาจากยุโรป เพิ่นมาหามาญี่ปุ่นหอดหน้าเลย ไป พอยายลานถืออิหยังมาให้กิน เราไปดูกันค่ะผู้ชมอุ้ยอุ้ยเกือบตกคณะ
ต่อกับบรูด
พอยายลานเอามากล้วยมาให้กินพี่น้องเอ้ยพอดีแก้เมื่อย
มาหมองนั้นมันเป็นไม้เปื่อยก็ได้เอามา เป็นไม้ซักย่านมันบ่อันนั้นนะย่านมันบ่เฮืองก็เลยบ่หานเอามา
ตัวไหน
แถวนั้นนะแถว ข้างใน
จะเป็นหือพุ่ง
อันนี้เตามันก็เหลือนี่ เศร้าสามสิบ
เพิ่น
มาที่ได้มาแต่แรกมานี่อีก
เพิ่นไปอันนั้น พญาด้านขึ้นไปอัตตปือพี่น้องเอ้ยเอาเตาไปขายไปส่งเขา
ยังเตาโครงการ เลยเลาะขายยามสะ
อยู่แขวงอัตตปือ
ก็มีเตาท่องไปบ่พอกัน น้อยใหญ่ก็บ่เรือคันสีทอง
อืม
ถามคืบคืบแล่นใส่ก็มี
ไม่เอาในขอกินมาเบิดมา
ห้องน้ำสุดทางเตาท่องเช้าก็หน่อยฮะ
อืม
บ่ได้จอดไหน
ช่วงไปละ
ไปส่งผู้มันโทษนะ
ไปเพราะมันนักโหลด
มาใส่นี่
ต้องหาหน่วย
มาแต่ไซนี่มันถามเจ้า
เป็นตัวขายโครงการเขาได้อยู่เขาเอาเขาก็เอา
พ่อ พ่อมันถามจะมามาแต่ไซอีนี่
มาแต่อัตตปือ
มาลาเขาจี ป้ายำนี่
อัตตปือปือ
เขาจี บ่ปันได้ดอกกล้วยกู
มันแขน
แขนขวยสับเลยนะ
มันแขน <laughs> พญาลานเอากล้วยมาสู่กินแขนซ้ำ
ของมีผลอยู่เฮือนจ้ะ
มากล้วยงามบี้เท่าไรพอ
ของมาวีหนึ่ง จักบ่แล้วสิ
แล้วแล้วพี่น้องมัดเขากันแล้วพญาลานมา
ไก่แซ่บๆนะ
พญาลานมาตอนถ่ายมีปิ่งไก่พอมาหาอู้สิมากินปิ่งไก่พี่น้อง
พัน เขามันเอือบใส่ปลาแดกนะมันมา
หน้าโปงหรืออันตะบือ
เออ แสบนะฮะ
นี่นะอยู่ปากเสนี่
โอ้
เออแสบนะ
มันเฮ็ดเป็นตาแซ่บก็เลยลองซื้อเบิ่ง
ทำได้
แสบบ่ด่ะ
แอบบอกซื้อไว้เออ
แสบบ่พอ
แซ่บเลย
ทำได้เพียบ
อุ้ย ห้าสิเมื่อกิน
พอมึงซื้อเป็นซื้อเลย ปลานี้อีกสองโล
เฮาสิเฮาสิปิดคลิป เฮาสิปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โทรมาสิถามว่ากัน
ไปเด้อแบบนี้พี่น้อง
ซื้ออันนั้นปลานิ่นเมื่อยามไรเอื้อยโตจมนะเดี๋ยว
ก้อยปลานิ่นเนาะภาษีอยาก
มันน่าสั่ง แม่นบ่
แล้วนะพี่น้องมื้ออื่นก็ลุยต่ออีกเกี่ยวข้าวตอนเช้าเนาะ
แม่นบ่
พ่อมื้ออื่นจะสิได้ตัดอยู่พ่อ พ่ออยู่ด้าน
นั่นแหละว่าอยากกินปลานิ่น
อย่าสุขายกระเป๋ามาห้าพัน
โอ้โหเอียนกูได้จักโล
<laughs>
เออสารมาที่โมที่มึง
โอ้ยเงินแต่เจ้าแรกแล้ว
เอ้ากูก็ว่ากระเป๋ากู โมแม่นกูว่าอะไรมาอีกใบหนึ่งใบหนึ่งอีก
สั่ง <laughs> น่าใจพี่วะ ฟ้าใส
นี่ได้สันตัวนี้ได้สันมาใส่สัน
บอกพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนี่แหละ
บ๊ายบาย
เป๋าสาวใหม่มาโอ้
ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะมื้ออื่นสาวสุก็สิ
เอา มาหาเห่างงง
เกี่ยวข้าวต่ออีก
มา
ก็กะประมาณอีกสองอาทิตย์พุ่นละพี่น้องจังสิแล้วนะ
ส่วนนี้บ้านใหม่มามันก็บ่มา
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของสาวลาวใต้เนาะฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก็ยังมา <laughs> บ๊ายบายแห้งๆ <laughs> บ๊ายบายนะพี่น้อง
แตกนี่
เอาบ๊ายบายไหมบ๊ายบายไหม
เอาไว้ไว้ดี ไว้งามๆเลยล่ะ
นี่แน่มือกล่อง
นี่ไก่ๆนึง
จะโลกมานะ